ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome to Weekend Vlog นะคะทุกคน ก็วันนี้วันศุกร์นะ Weekend Vlog อันนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ไปเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในรถกันนะคะ เด็กๆ <laughs> หลับกันนะคะ เราไปรับมาจากที่โรงเรียนแล้วก็ กลับบ้านแพ็คของแล้วก็รีบแบบออกกันเลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วว่าเย็นวันศุกร์มันจะแบบรถติดใช่ไหมถ้าเราจะไปต่างเมืองอะไรเงี้ย ก็พยายามเลิกอย่างเร็วแล้วก็รีบกลับบ้านไปรับเด็กๆ แล้วก็แพ็คของแล้วก็ออกเดินทางกันเลยนะคะอ่าระยะเวลาในการเดินทางนะคะสองชั่วโมง ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะแบบบวกรถติดอะไรยังไงด้วยก็ ก็คุณพ่อเรานะคะขับรถนะคะ อ่าเรากำลังจะเดินทางไปที่ซาฟารีพาร์คนะคะ ก็ <laughs> มีคนแซวหนึ่ง
ซาฟา ซาฟา
มีคนแซวหนึ่ง <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ซาฟารีพาร์ค ถามว่าทำไมเราต้องไปตั้งแต่เย็นวันศุกร์นี้เราจะไปดูอะไรแบบมันไม่ปิดแล้วหรออะไรอย่างนี้ ก็จริงๆแล้วเราจะไปนอนที่นั่นเลยจ้า เออซาฟารีพาร์คมันก็แบบว่าเหมือนมีแคมปิ้งมีบ้านมีกระท่อมให้เราไปนอนได้อะนะ ก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตนะคะว่าเออบ้านกระท่อมที่ซาฟารีพาร์คที่เราจะไปนอนมันเป็นยังไงบ้างมันจะแบบกันดารไหมมันจะอยู่แบบกับสัตว์เลยไหมมันจะธรรมชาติไหมหรือว่ามันจะแบบหรูหราหรือยังไงก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะทุกคน
Velkommen, Knuthenborg Safari
Jeg er
เย
Park.
også gate jo.
้
Jeg kan se indgangen.
อะไรแล้วลูก
Ja, man kan allerede se indgangen.
Yeah.
น่า
Ja, hvor fedt, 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 fedt.
Men nu er det for
ถึงแล้วคร
Farpark.
Ja, nu er vi
ับ
Ja, vi er i Knuthenborg
der.
น้องตื่นแล้ว เหรอลูก
Safari nu.
โอเค
Juhu.
ถึงแล้วค่ะ
Drenge.
น้องตื่นพอดีเล ย
Okay, nu skal du ikke sove, så vi kommer ind, fordi så.
ถึงแล้ ว Er det æsel nu? ข้ามถนนนะครับ
Nå. Jeg skal nok passe på dig.
อ๋อ
Ej, hvor er de søde, hva'? Åh.
เข้ามาถึงก็เจอ
August,
ตาดา
øh, vil du ikke have? Du kan se næsehornene. Se!
Hey, hey, se derovre.
ไหนครับลูกไหนครับลูก
Og der er en giraf. Der er nogen, der ser en giraf altså ind, ind i vinduet.
อ๋อ แล้วลูก
<laughs> Hva'?
Lige før.
โอ
Det var da helt vildt, hva'?
้หนึ่งถึงแล้วนะคะ
Åh, oh,
เรามาถึงแล้วนะคะ เข้ามาแล้วเช็คอินมาแล้ว หลังนี้เบอร์สี่สิบสา
Ja, mor, mor kommer her nu.
ม ไปโนอาเปิดประตูครับกุญแจอยู่นี่ ไปเลย เข้าไปดูข้างในกันเล ย
Så skal jeg have nøglen.
พี่โนอาจะเปิดเองเหรอลูกเหรอโอ้ยโนอามันมีทางเดินไปตรงนี้ด้วยลูกไปดูซิอะไรอะลูก มันมีทาง
Jeg, jeg, jeg skal i hvert fald op.
เอ้ยมันคืออะไรครับลูก
Åh, ej, man kan... Far, man kan spise heroppe.
อ่ะน้องขึ้นไปดูสิลูก
Der er en spisebord her.
ตรงนี้คืออะไรอ๋อโอ้ย
Stole.
มีโต๊ะนั่งกินข้าวอ่ะลูก เอ้ย มีไฟ ด้วย อ่ะ
Far, jeg har nøglen. Bare rolig, jeg har nøglen.
อ่า พี่โนอาเปิดประตูเลยครับ
Og det er da godt, du får video, mor.
พี่โนอาเดี๋ยวมามิช่วยไหมลูก
Ej, var det hyggeligt, hva'? Ej, du gjorde det, Nora.
โอ้
Vildt nok.
Hvor, hvor skal skoene så?
ตรงนี้เลยลูก ถอดหน้าเวทวางตรงนี้เลยลูก
Ej, var det hyggeligt.
โอ้ยห้องน้ำเปิดไฟก่อนลูก
Ej, det er sejt til en hytte.
Det er altså mega fedt.
อื ม
En vild sej hytte, det her.
Ja, det må jeg nok sige.
Og se, håndvasken er lavet på sten.
Åh, gud ja.
โอ้ยตรงน้าดูเตียงสิลูก
Ja, jeg går lige hen til håndvasken.
Ja, det må du godt.
เตียงของเรานะคะเป็นเตียง
Den er lavet med sten.
สองชั้นสี่เตียงตรงนี้
Ej, hvor er det fedt, hva', drenge? Det er altså et fedt sted.
น่ารักมา ก
Og ved du hvad der er derovre på den anden side?
ไอ้ โต๊ะกินข้า
Så kan vi jo se, når ulvene går forbi lige pludselig.
ว
Det er altså fedt.
อันนี้เป็นครัวนะคะ
Altså, to slags dyr.
น่า รักมาก
Hvor heldigt er det ikke?
Hvor heldig er det?
ครัว
Lige sjovt. Og her skal mor og far sove. Ej, hvor er det snyd.
โนอา
Mor og far får lov til at sove ved vinduet, men ikke mig og August.
โนอา August can go so we window us Sami us นอนด้วยกันได้ นอนไหม พี่โนอาบอกทำไมมัวกับฟ้าได้นอนตรงนี้โนอากับมานอนกับมัวก็ได้ลูก เฮ้ย มีกล้องส่องทางไกลด้วยอะลูก กล้องเหรอครับลูก เฮ้ย แล้วก็มีนี่ด้วยโนอา มีลูกโลกอันด้วยลูก เก๋มากเลย ไหนพี่เราลองส่องดู สิ
Hvad er det udenfor?
Ja, så skal man stå og kigge der, og så lige pludselig kommer den.
โอ้ยเก๋ตรงนี้เป็นแบบว่าช่องส่องหมาป่านะคะ เราเลือกที่จะนอนบ้านหมาป่าเนาะ ดูสิเป็นกระจกใสแล้วมันไปอยู่ไหนอะอ๋อ มันเข้าบ้านไปนอนเหรอลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาดูซิมันจะออกมาตอนเช้าๆหรือเปล่าลูก ฮะ แคมป์ของเราคืนนี้ที่เราจะนอนแบบน่ารักมาก ก็เมื่อกี้แบบดูรอบๆแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ ก็ต้องมาทำอาหารกันก่อนเนาะ ก็เขามีครัวให้นะคะ แล้วก็ข้างนอกมี grill นะคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์พวกแบบทำเบอร์เกอร์อะไรมานะคะ ตอนนี้ป๊าป๊ากับเด็กๆเขากำลังไปทำ grill เบอร์เกอร์กันอยู่ข้างนอกเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะทุกคน ตามไปเลยจ้ะ ดูว่ามันคือตัวอะไรเนี่ยฮะ ข้างนอกเนี่ยมันตัวอะไร ตัวอะไรอยู่หน้าบ้านเราเนาะ นี่ป๊าป๊านะคะ Master Chef not normal daddy cook food.
Ja, det er hver dag, drenge. Er det ikke rigtigt, far laver mad hver dag?
Fucking.
Hva? Det må godt regne lidt, hvis det endelig er, ikke?
Mm, det er helt i orden. Dufter godt. Begynder at være sulten, hva'?
Ja. Ej, okay.
Nå, far. <laughs> ฝนตกนะทุกคน No
Det var godt, det sagde sgu ikke.
Yeah <laughs> ป๊าป๊าเบอร์เกอร์เราจะรอดไหมเนี่ย Hi Chef ไหนขอดูหน่อย โอ
Masterchef.
้ Master Chef
Nå, der kommer boller lige om lidt. Far lægger dem lige her, fordi at øh,
Yeah
Boller.
vi skal lige... Det regner så meget derude, drenge.
<gasps> อื
Det er helt vildt.
ม ดูสิลูก โอ้ย Det er så hyggeligt ลูก cozy มาก ๆ เลย เอ๊ะยังไม่มีหมาป่าตัวไหนมาเลยเนาะ ยังเลย Der er ikke nogen ulve.
Mor, kan du putte på pølse?
ครับลูก เดี๋ยวเบอร์เกอร์มา ว่าว่านอนไหนลูก
Der, der går ulve derovre.
ไหน ลูก
Ja, det er rigtigt. Vi så to ulve.
ไหน ลูกโน้
Det var ulve, mor. Se der.
อืม
Ej, hvor vildt.
อื
Ulv, ulvene.
ม โอ้
Ulve.
ยโนวามันจะเข้ามาใกล้ๆเราป่ะลูก
Var det ikke bare godt, at August sagde øh, lige der, og så kiggede hun og
อื ม
Det var
to ulve.
<laughs>
August, hvis du ikke havde set noget vildt, der gik, så ville vi ikke have fundet dem.
ตื่น เต้นนะ อืม
Vi mor.
คืนนี้ไม่ได้นอนแน่ นอนดูหมาป่าทั้งคืน
Ej, jeg kigger lige og kigger. Endelig. Er du sindssyg? Og så kommer der bare en masse kuttelutter. Nutten, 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 nutter. Og endelig kommer der noget fedt.
Det er det er nogle, det er
ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบๆจะทุ่มหนึ่งนะคะ ก็เด็กๆก็พักผ่อนอ่านหนังสืออ่านหนังสือกันเนาะส่องดูหมาป่าบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามันยังไม่มาใกล้ๆเรานะ มันก็ยังอยู่ไกลๆพี่นวาก็แบบมีกล้องส่องทางไกลที่ที่ที่แคมป์นี้เขามีให้อะนะคะ ก็ส่องดูไปก่อนเนาะมันยังไม่มาใกล้อ่ะ เออ cross finger นะคะ ให้มันมาใกล้ๆเราเนาะเราจะได้เห็นแบบว่าหมาป่าแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Fuglefælde.
ก็จริงๆแล้วอยากจะพาเด็กๆไปดูตรงอ่าโซนไดโนเสาร์ด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวดูว่าเด็กๆ
Ej, nu er jeg lige stop. Det skal sige igen.
อยากจะไปตอนนี้หรือเปล่า หรือว่ามันดึกแล้วหรือว่าแบบง่วงแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็ว่ากันนะคะแต่ว่าตอนนี้คือแบบ
Æg. Øhm, halsen. Medium frø. Lidt mere frø.
เออ cozy มากอ่ะ นั่งอ่านหนังสือกันนะทุกคนดูสิ
Ej, det er også fedt. Åh, det er en øgle.
ความพิเศษคือซาฟารีปกติเขาปิดตั้งแต่ห้าโมงหรือหกโมงนี่แหละประมาณนี้จำไม่ได้ แต่ว่าเขาจะเปิดให้เฉพาะคนที่ <laughs> เขาจะเปิดให้เฉพาะคนที่เข้ามาพักข้างในนี้นะคะ สามารถเดินเที่ยวในซาฟารีได้เลย แต่ว่าก็คือเดินในเส้นทางที่เขากำหนดเนาะ เส้นทางสีเขียวๆก็คือเส้นทางที่เราสามารถเดินดูได้ในช่วงของเวลาที่ซาฟารีพาร์คมันปิดอย่างตอนกลางคืนอย่างตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโซนตรงไดโนเสาร์เนาะ ตรงนั้นมันจะมีร้านขายขนมนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย รูปไอติมเนี่ย ไปจ้า
Det ville have været hurtigere, hvis det tager mit
Dinosaurs go
ni. Far, der er
August, okay?
August, der sker ikke noget.
Du har været her før, skat?
Der sker ikke noget. Vil du holde en Kom, nu er det ikke ægte, vel? Det er bare noget, vi kan sjovt.
น้องจะแบบแอบกังวลแอบกลัวนิดหน่อยนะคะ
Billede, billede.
แต่พี่นวาคือไม่กลัวเลย
Hov.
Siska
Hvor er det flotte. Ej, hvor er det
August, det var ikke en ægte en, ลูก
Nå, det er ikke ægte, det er bare for sjov.
Det ligner nærmest ægte.
Ja, men det er ikke, Luke.
Ja, det ligner helt vildt. Ej, hvor er det sjovt. <laughs> Ja.
<laughs> Nej, det kan ikke gøre noget, Luke.
Altså, det er som om, det er ægte.
Det kan ikke gøre noget.
Det er som om, det ikke kan ligne, det ikke er ægte.
เหมือนของจริงเหมือนกัน เนาะ
Det ligner virkelig.
แอบตกใจเหมือนกันนะเมื่อกี้อะเออโอ้ยเหมือนจริงเหมือนจริง เรามาตอนที่แบบครึ้มๆอย่างนี้นะ
Og skeletterne. Det må være. Vi må virkelig godt passe på deres unger, ellers så spiser. Og de, og de er meget fede.
แล้วมันเหมือนจริงด้วยใช่ไหมนัว Det vil
Men siden sidste gang, de var her.
Flot lavet, ikke?
Meget flot.
Ja, det er flot lavet.
ที่แบบชอบที่สุดของที่นี่ก็คือในโซนไดโนเสาร์อะค่ะ เขาจะทำเป็นเหมือนเป็นป่าจริงๆอะ
Jeg mener træet, som der er væltet.
เนี่ยดูสิก็คือต้นไม้เยอะมากๆเป็นป่าจริงๆ แล้วก็ มี
Der er forrest, fordi
ไดโนเสาร์แบบตามซอกตามหลืบอยู่ๆมันเหมือนก็แบบจะโผล่มามุมไหนก็ได้อะไรแบบเนี้ย
se lige den her kæmpe lange.
<gasps> โอ้ยพี่นัวเห็นอะไรแล้ว
Jeg har glemt det Slutningen.
ว้าว หางไดโนเสาร์ T-Rex
Og der er T-Rexen.
ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยที่มันไปกินไทรเซราทอปส์อ่ะ <laughs> เหมือนจริงเนาะ เราดู ดูคนนี้ คนนี้มาแอบอยู่หลังมาเมีย
Mor, der så vi... Mor, der så vi for mig.
โอ้น้องกลัว โอเคปะปะปะ
Mor, vi...
โอ้ น้องกลัว ไปครับลูกปะโอ้ แต่ว่าตัวนี้น้องไม่กลัวนะ ตัวกินพืชน้องไม่กลัว น้องกลัว T-Rex ดูไดโนเสาร์จบนะจ๊ะ ก็มาโดนดักที่ร้านไอติม <laughs> ร้านนี้ตั้งได้ดีมาก เพราะว่าขวดมันน่ารักก็โดนตกมานะจ๊ะ ไดโนเสาร์ water ป่ะ เดินกลับที่พักของเรากันนะคะ ได้ของเล่นกันคนละอันเด็กๆ
Og der er også en krav her.
อ่าฮะ
Og nu går der. Det er bare nogle blade, der
ไอ้ไอ้ไอ้ดูอย่าอยู่นี่ดูอย่าอยู่นี่
Åh, det der. Nej, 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 nej. Ja, mor, du bare
โอ้โอ้
Hej. Hej hej.
Hej, hej, Mulle. Kan de ikke komme ind til os?
Åh, oh, den er bedst.
แล้วตัวนี้มันเลอะเทอะจังเลยอะ
Hej hej.
Far, kan de ikke komme ind til os?
ไหนไม่ได้มันเข้า มาไม่ได้ลูก
Det er umuligt, skat. Det er umuligt.
ว้า
Jeg er sulten efter August.
ดูซิตัวนี้ทำไมมันเลอะดินเลอะอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยดูซิดีเสียงหน่อยอืมพี่ครับ พี่หิวป่ะพี่เดินหาของกินละ
Den ikke. Ikke nu.
Good morning ค่ะทุกคนเช้าวันเสาร์นะคะ เมื่อคืนนอนหลับสบายมาก คือแบบเป็นเหมือนแบบอยู่ในกระท่อมแคมป์แบบ เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย เออเราไม่รู้ว่าเพราะเหนื่อยเลย แต่คือหลับสบายมากนะ มาตื่นเอาตอนประมาณตีห้าตีห้าครึ่งเพราะว่า เออหมาป่าหอนนะทุกคนแล้วหอนกันเป็นฝูงอะเอา กันแบบว่าปลุกตื่นนะคะ แต่ว่าก็ เช้านี้ก็ได้เห็นประสบการณ์เนาะเด็กๆก็ตื่นเต้นคือหมาป่ามันมาเดินผ่านหน้าบ้านเราเลยเนาะแบบตอนแรกก็แบบพอมันเดินผ่านมาตัวหนึ่งก็จะแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรเงี้ยพอตอนหลังมันเดินตลอดเลยก็เริ่มแบบความตื่นเต้นก็ลดลงนะคะ แต่ก็ได้ประสบการณ์ดีๆนะ ก็เช้านี้นะคะ ดูอากาศแล้วจะอากาศดีกว่าเมื่อวานฝนไม่น่าจะตกนะคะ hopefully เนาะอ่านี่วันนี้เช้านี้จะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งของแคมป์ของเรานะคะ หน้าบ้านเราจะเป็นวิวของตัวไบซันนะคะ ดูสิ เต็มเลย แล้วแบบชิลมาก อากาศดีชิล ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะอาบน้ำอะไรเตรียมตัวการแพ็คของนะคะ เช็คเอาท์ประมาณ สิบโมงเนาะ ก็เป็นเวลาพอดีกับที่สวนซาฟารีพาร์คเปิดนะคะ เราก็ไปเที่ยวกันต่อในซาฟารีเนาะ โอเค ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน ฮัลโหลทุกคน เวลา สิบโมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้เวลาเช็คเอาท์แล้วเนาะ ก็ตอนนี้นะคะในส่วนของหมาป่าของเราก็เริ่มเห็นมีคนขับรถเข้ามาในใน park นี้แล้วเนาะเพื่อที่จะมาแบบวนดูหมาป่ากันนะคะ ก็ได้เวลาเช็คเอาท์ของเราแล้วเหมือนกันเนาะ
Det hvor der kommer punkter, så
ว้าว så bene
Godt åbne vinduerne, hvis I har lyst. Hvor er den flot, hva'?
Det er meget flot. Nå. มันมา
Se, nu har den fået øje på os.
เออ Hej hej
Hej, Klar. Ej, hvor er den flot, hva'?
Hej มันเดินไปไหนนะ Hej โอ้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 
Ej, hvor er den sød. Wow.
น้องปิดหน้าต่างแล้ว
Tænk at være så tæt på, hva', dreng?
น้องแอบเสียว เออ โอเค
Så kører vi videre.
I defeat No Hi No
Nå.
ตอนนี้เรามาต่อคิวนะคะกำลังจะเข้าไปดูลิง กันนะทุกค
Der kører ind i det anden traktor.
น เอ อเนี่ยต่อ คิว
Nej, kører ikke ind i den anden traktor.
นี่นะคะคือรถที่จะพาเราเข้าไปดูกรงลิงนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งในนี้แหละ พี่แท็กเตอร์เขานำขบวนเลยนะจ๊ะ
Og det her, hvad der
ฮะ ครับลูก
Og biler.
Det var det, der kommer op.
อืม Hvordan? Sådan.
Og så kommer der ned.
อ๋อโอเค
Mormor.
เราออกมาจากซาฟารีพาร์คแล้วนะคะทุกคนก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเนาะอ่าตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปที่บ้านเพื่อนส้มต่อนะคะ ก็ยังไง vlog ของวันนี้ก็ตัดจบตรงนี้เนาะแล้วก็ถ้าอัปเดตบ้านส้มอะไรยังไงอาจจะตัดไปอีก vlog หนึ่งเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะคะ โอเค บ๊ายบาย